ผู้คนในอดีตต่างหวาดกลัวเหล่าภูตพราย แต่ภูตพรายเหล่านั้นเอง ก็ยังยำเกรงชายผู้นำขบวนร้อยอสูร หรือที่ผู้คน รู้จักในฐานะหัวหน้าใหญ่ของเหล่าภูตพราย ซึ่งมีนามเรียกขานคือ ราชันแห่งเหล่าภูต นูราริเฮียง
何も怖くなんてないさ。手にしたものを失うくらい争いを待つことを繰り返してかすめて何もかも欲しがっていた。迷えるものの誓い、まだ見ぬ世界を作り出すことを朽ち果てていく。悲しい夢を遮るものは自らの矢に立って If it makes your time stand still, you know what it means. Why would you want to? Makes me feel どこからか流れる景色変わらなくなって音もなく解き放つ。それ断ち切りいつからか高鳴る鼓動止まらなくなって優しくも消し去って。
เออนายน้อย
กำลังครุ่นคิดอะไรอยู่เหรอ กิวคิ
ในที่สุดก็มาจนได้สินะ เข้าใจละ สมกับเป็นผู้สืบสายเลือดของท่านผู้นำเสียจริงๆนะ แต่ทว่าหากถึงรุ่งสางร่างนั้นจะกลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง เหรอ หลังจากนั้นก็จะลืมเรื่องที่ได้กลายเป็นภูตไปสินะ ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองมีร่างภูตอยู่ งั้นตอนกลางวันและกลางคืนก็เป็นคนละคนกันนะสิ
เจ้าเน่ะ เป็นห่วงข้าถึงขนาดนั้นเลยหรือไง
เจ้าขุนเขา
ตั้งแต่สายเลือดข้าได้ตื่นขึ้น ความตั้งใจของข้าไม่เคยเปลี่ยน ข้าจะเป็นผู้นำรุ่นที่สาม และจะยืนหยัดเหนือเหล่าภูตทุกตน
ชายหนุ่มในเงามืดผู้นั้นนูราริคุโอะ เด็กหนุ่มซึ่งมีอายุเพียงสิบสองปี แต่เขาจะต้องเป็นผู้นำของเหล่าภูต มาดูกันเถอะ ว่าความน่ากลัวแบบไหนรอเราอยู่
บรรดาเหล่าภูตทั้งปวง จงติดตามและเข้าร่วมขบวนร้อยอสูรของข้า
จึงขึ้นเป็นเจ้าแห่งเหล่าภูต
เอาละ มากันครบแล้วใช่ไหม
ครับ พวกเราผู้ร่วมกลุ่มนูระมากันพร้อมหน้าแล้วปลื้มหน้าดูเลยนะเนี่ยที่นายน้อยเรียกรวมพลแบบนี้
จะได้ทำหน้าที่สมเป็นข้ารับใช้หน่อย
วางตัวได้สมกับเป็นรุ่นที่สามจริงๆนะครับอืมอืม
เออไม่ขนาดนั้นซะหน่อย
เอาล่ะท่านริโคโอะคะ
ฮะ
บอกมาได้เลยค่ะจะให้เรายกพวกไปตีกับภูตกลุ่มไหนคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ที่เรียกมาเพราะมีเรื่องจะขอร้องทุกคนมากกว่าน่ะ
ขอร้องเหรอ
นายน้อยขอร้องเราเหรอครับ
อ๋อฟังนะ คืนนี้ห้ามพวกนายทุกคนเข้าไปใกล้อาคารเก่าของโรงเรียนเด็ดขาดเข้าใจไหม
อาคารเก่าเนี่ยหมายถึงอาคารที่อยู่หลังโรงเรียนเหรอครับ
อืม ทุกคนรู้จักดีสินะ
แต่ว่าเพราะเหตุใดล่ะ
เพราะอะไรก็ช่างเถอะแต่ไม่ว่ายังไงก็ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะงั้นผมไปเรียนก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อ
ตายจริงไวจังเลยนะริคุโอะยังไม่ได้เตรียมข้าวกล่องให้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปซื้อทานเอง
รอเดี๋ยวสิครับนายน้อยกลางคืนมันอันตรายนะครับ อย่างน้อยก็พกดาบติดตัวไว้หน่อยเถอะ
ไม่ต้องหรอกไปโรงเรียนแค่นี้เอง เฮ้ย กิวคิ
อรุณสวัสดิ์ครับนายน้อย
ไม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสบายดีไหม
ขอเพียงได้เห็นนายน้อยแข็งแรงดีแบบนี้ ข้าก็พอใจแล้วครับ
นี่งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะ มองกี่ทีก็น่ากลัวแฮะ กิวคิเนี่ย
ท่านกิวคิ
ไม่ได้พบกันซะนานเลยนะคะ
ก็ไม่อยากคิดหรอกนะว่าแต่ว่าท่านกิวคิ คงไม่คิดจะแย่งตำแหน่งรุ่นที่สามจากนายน้อยหรอกนะเนี่ย
เรื่องแบบนั้นน่ะฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลย
ไม่ได้พบกันนานนะครับท่านหัวหน้าใหญ่
มาแล้วเหรอกิวคิ
นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว แม้กระทั่งวิธีคิด ท่านริคุโอะก็จะเป็นมนุษย์สินะครับ เมื่อก่อนนั้น ภูตพรายอย่างพวกเราเป็นที่หวาดกลัวของเหล่ามนุษย์ ในฐานะผู้มอบความหวาดกลัวที่แท้จริงให้กับพวกนั้น แต่ในยุคสมัยอันแสนลำเค็ญนี้ เราควรตระหนักถึงคำสาบาน เพื่อไปถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง
ฮะฮะ
นายน้อยถ้าท่านปฏิเสธที่จะสืบทอดกลุ่มนูระแล้วก็
โอ้ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องตามมาน่ะ อืมให้ตายเถอะฉันไม่สนใจเรื่องพูดหรอก เราอยากเป็นมนุษย์ธรรมดาต่างหาก
คาน่ารู้หรือเปล่า
เรื่องอาคารเก่าน่ะ
อาคารเก่าเรื่องอะไรเหรอ
ทั้งที่อยู่ในเขตโรงเรียนแท้ๆแต่ไม่เคยมีใครเข้าไปเลยล่ะเขารู้ว่ามีพูดผีอยู่อ่ะ
น่ากลัวจังเลยเนอะ
เนอะ
พูดผีอะไรนั่นเนี่ยมันมีจริงได้ยังไง
หืม
เออเออนะริโกโอะคุง
เย้ อ่า
หิวข้าวจังเลยอะ
กินข้าวกันเถอะ
ว่าแต่ว่าพวกนายน่ะคืนนี้คงไม่มีปัญหาใช่ไหม
ช่วยอยู่แล้วคิโยสึงุคุงนุระก็ไปด้วยใช่เปล่า
ฮะ อืม
อะไรจะอะไรเหรอพูดเรื่องอะไรอยู่เหรอ
คืนนี้เราทุกคนจะไปสำรวจอาคารเก่ากันไปตามหาพูดผีกันเถอะ
เอ๊ะ
เอาจริงดิ
ชอบเรื่องแบบนี้จริงนะคิโยซึงุคุงเรื่องพูดผีเนี่ย
เออ
ว่าแต่นายสินะที่เป็นคนปล่อยข่าวลือเรื่องอาคารเก่านั่นน่ะ
ไม่ใช่ข่าวลือสักหน่อยอ่ะเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยฉันเห็นกับตาเลยพูดผีนะมีอยู่จริงนะ
อะ ล้อเล่นใช่ไหมะ
พูดผีอะไรนั่นน่ะมีจริงซะที่ไหนกันเล่า
อืม
งั้นแปลว่าพวกเธอคงจะกลัวพูดผีละสิ
เปล่านี่ อย่าว่าแต่กลัวเลยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดผีเป็นยังไงอ่ะ อืมอืม อืมนะริโกโอะคุง
เออเออ
งั้นพวกเธอก็มาด้วยกันสิ จะได้รู้ว่าพูดผีนะมันมีจริงหรือเปล่า
เอ้ ย
แต่แต่สำหรับผู้หญิงมันอันตรายนะ
ฉันเหรอจะไปด้วยก็ได้นะก็พูดผีมันไม่มีจริงนี่นา
เย้
<laughs> งั้นเหรอ คืนนี้พวกเราจะได้รู้กันว่าภูตผีมีจริงไหม
แต่เมื่อเช้าเราก็ห้ามพวกนั้นไม่ให้ไป ที่อาคารเก่าตอนกลางคืนนี่นะ
มาเล่นกันเถอะเล่นเล่นกัน
มาสิ
มาสิมาเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เออไม่ได้จ้าคืนนี้ไม่ว่างเล่นด้วยหรอก
มาเล่นด้วยกัน
เรียบร้อย ไปก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
น่าเบื่อจริงๆเลย
น่าเบื่อ
เบื่อ
นี่ พวกนายเนี่ยไปทำงานได้แล้ว ส่วนหลังบ้านเนี่ยทำให้เรียบร้อยก่อนเช้าเลย
ผมไปนะครับปู่ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนสักหน่อย
รอเดี๋ยวเซริคุโอะ
มีอะไรเหรอครับปู่ นี่ผมต้องรีบไปนะ
ว่าไง เจ้าคิดอยากจะสืบทอดตำแหน่งรุ่นที่สามบ้างหรือยัง
เรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ ต่อให้ถามอีกสักกี่รอบ ผมก็ไม่เปลี่ยนใจหรอกครับ
แต่ในตัวเจ้าเองก็มีสายเลือดหนึ่งในสี่ของปู่ไหลเวียนอยู่ในตัวนะรู้หรือเปล่า
ต่อให้เป็นแบบนั้น ผมก็อยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ผมตัดสินใจแบบนั้นตั้งนานแล้วด้วย ผมไปนะครับ
ตายจริงไปข้างนอกเหรอจ๊ะ ระวังตัวด้วยนะ
ครับ
คุณว่าคณะขอสักเกหน่อยสิ
อ๋อค่ะ
โอ้โห น่าสยองจังเลยนะครับ
ถ้าหากกลัวก็รีบบอกฉันนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ภูตผีไม่มีจริงนี่นา
นั่นสินะ <laughs> อะไรกันนะ รู้สึกไม่เดียวซะเลย คงไม่เป็นไรหรอก กำชับไว้ขนาดนั้นแล้วนี่
จะจะจะเข้าไปจริงเหรอคิโยสึงุคุง
<laughs> ภูตผีมันน่าจะอยู่ที่นี่แหละ <laughs> มันต้องมีสิในนี้ต้องมีภูตผีชัวร์ปาบ
เย้ยเอ้ย
ทำไงดีรู้สึกกลัวขึ้นมานิดๆแล้วสิ
ไม่ต้องห่วงคานะจัง คืนนี้ภูตผีไม่โผล่มาหรอก
คืนนี้เหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าแต่ถึงยังไง ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะปกป้องเธอเอง
จริงๆนะ เนอะ
เออ เออ เฮ้ยทุกคน นั่นมันแค่รูปวาดเองนะ
รูปเหรอ ถ้างั้นเราเดินไปดูในห้องกันเถอะ
อ่ะครับครับ
หนูรักคุงช่วยเดินไปดูด้านนั้นทีนะ
อืม อ๋อ
อืม อืม
มีแฮะดันมีจริงๆด้วยสิพูดผีที่ไม่ใช่พวกเราเน่ะ อือ
มีอะไรเหรอลิคุโอะคุง
ว่าแต่ว่าเจ้าพวกนี้มันสังกัดกลุ่มไหนเนี่ย
เหมือนจะเป็นห้องซักล้างอ่ะ
ก็เอ้ยลองเปิดดูดีมา
เอาสิ
เดี๋ยวก่อน
อะไรของนายฟันละ
โทษที
เออเออมีอะไรเหรอลิคุโอะคุง
เออพอดีว่าหิวน้ำขึ้นมาน่ะ
อยากดื่มเลือด ขอดื่มเลือดหน่อย
แต่ก็ช่างมันเถอะนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจากนี้ฉันจะเดินนำหน้าเองนะ เฮ้ยตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ที่นี่ก็เหมือนจะไม่มีนะ ไง นี่นี่แน่ ยะ เฮ้ย ค่อยโล่งหน่อย ยี่นี่แน่ผีจับหัว นี่นี่นี่
ลิคุโอะคุงเป็นอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีไม่มี โอ้เอ้ยโผล่มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ว่าแต่ว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ
ก็นั่นนะสิแต่ลางสังหรณ์ฉันว่ามันน่าจะมีพูดผีอยู่นี่นา
พูดผีน่ะคงไม่มีจริงๆสิเนาะ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไง ยุ่งสิ มีพูดผีที่ไม่เคยเห็นอีกเพียบเลยถ้าขืนเป็นแบบนี้ทุกคนมีหวังแย่แน่
ช่วยไม่ได้ฮะดูห้องนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วกัน
ที่นี่มัน ฮะ แย่แล้วเข้ามาที่นี่ไม่ได้
อย่า
ฮะ คณะจัง คณะจัง ฮะ ฮะถ้าเป็นแบบนี้ เราคงจะปกป้องคานะจังไม่ได้ฮะฮะ
อาโอตาโบเนี่ยเดินเล่นสนักมือเชียว
พูดหิมะ
ท่านริโคโอะคะสบายใจเถอะฉันจะปกป้องท่านเองค่ะ
อย่ามาเสอะยุ่งกับนายน้อยสิฟะพวกเราจะเป็นคู่มือให้แกเอง
ท่านหัวหน้าใหญ่ รุ่นที่สองน่ะตายไปตั้งหลายปีแล้วนะ ท่านคิดจะรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าใหญ่ไปจนถึงเมื่อไรกัน
สำหรับเรื่องนั้นก็เหมือนกับที่ข้าพูดอยู่เสมอ รุ่นที่สามซึ่งจะเป็นผู้นำเจ็ดสิบสององค์กรและภูตรวมหนึ่งหมื่นตนจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากริคุโอะหลานข้าเพียงผู้เดียว
โอ้โห
แต่ว่าท่านริคุโอะยังเด็กมากนะครับ
ข้าก็ได้ข่าวมาว่าท่านริคุโอะไม่ต้องการสืบทอดตำแหน่งด้วย
อะไรนะจริงเหรอเนี่ยท่านหัวหน้าใหญ่เรื่องนั้นเป็นจริงเหรอครับ
ข้าได้ยินมาว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วพลังภูตของเขาตื่นขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้
จริงเปล่า
ก็จริงอย่างที่ทุกท่านว่า
อ๋ออ๋อ
โอ้ กันไร เรื่องใหญ่
นั่นน่ะ ยืนเป็นในแบบเลย
ยังไงก็ตามคำว่ากลัวนั้นมันมาจากแส้ที่อยู่ในมืออสูร ซึ่งเปรียบเสมือน ผู้คุมกฎแห่งโลกมืด ก่อนอื่น รอจนกว่าท่านริคุโอะจะได้ถือแส้นั้น และความหวาดกลัวที่แท้จริงจะบังเกิด
จบกันแค่นี้แหละ
เฮ้ย
พวกนายน่ะ ทำไมมาอยู่กันที่นี่
นายน้อยตั้งแต่วันนั้นเมื่อสี่ปีก่อนพวกเราคอยปกป้องนายน้อยมาตลอด
พวกเราอยู่ข้างกายนายน้อยเสมอแล้วค่ะ
เสมอเหรอ
ไว้คุยกันทีหลังเถอะค่ะ เรารีบไปจากที่แบบนี้กันก่อนเถอะนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าที่บ้านข้างนอกหรือว่าโรงเรียน ตั้งแต่พลังพูดของท่านริคุโอะตื่นขึ้นมาในวันนั้นมาตลอด และถ้าหากเป็นแบบนี้พอจะคุ้นบ้างไหมล่ะคะ
ฮะ อ๋อ คุณโออิคาวะห้องหนึ่งกับคุระตะคุง
ครับ นายน้อย ผมอยากให้ท่านรับสืบทอดตำแหน่งรุ่นที่สามนะครับ
ไม่ว่านานแค่ไหนพวกเราก็จะรอค่ะ
อ๋อ
เหมือนกับวันนั้นเมื่อสี่ปีก่อน เราจะรอวันที่ท่านริคุโอะได้ขึ้นเป็นผู้นำกองทัพร้อยพูดของเราอีกครั้งหนึ่ง
ผมบอกแล้วไง ว่าจำเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้เลย ผมน่ะเป็นมนุษย์นะ
นายน้อย
ผมจะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ผมตัดสินใจแล้ว
อ๋อ
คานะจัง
โอ้เออ
พูดผีล่ะเจ้าปีศาจนั่นล่ะเฮ้ย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกคานะจัง ไม่มีพูดผีสักหน่อย
จริงเหรอ
อืม จริงสิ
ใครยังเชื่อ
กลับมาแล้วครับ
นายน้อยยินดีต้อนรับกลับมาครับ
ยยอดเลย
ไปเถอะคณะจัง รีบไปทำการบ้านกันดีกว่า
นี่ถ้าฉันพุ่งเข้าสายช้ากว่านี้อีกสักหน่อย เราคงจะได้เห็นร่างนั่นของนายน้อยอีกครั้งก็ได้
อืม
ไม่ต้องสนใจหรอกนะไปกันเถอะ
อ่ะอ่ะเออ
อ้าวชงชามาให้แล้วจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
แหมหนูนี่น่ารักจังเลยนะ ถ้าหากได้เด็กแบบหนูมาเป็นสะใภ้บ้านเราก็ดีสิ
แม่ครับ
อุ๊ยตายไม่กวนแล้วล่ะนะเชิญตามสบายเลยนะจ๊ะ
ให้ตายสิโธ่
นูระริคุโอะนั้นยังเป็นผู้ได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น และเมื่อเขาได้เป็นผู้นำเหล่าภูต จะนำพาความหวาดกลัวมาได้จริงๆหรือ
向かい風吹く一瞬先予想もできない。足が震えても止まらない胸の高鳴り。全身全霊エンジン全開、絶対君を守る。どんなリスクがあるとしても絶対なんかないさ。力を尽くそう、思い切り吸い込んだ果てしない世界。 Start the space time trip 望遠鏡のぞけばカリスマティックな闇、売れる波のラビリン Never stop 幽閉された星を解き放つため、君と旅立とう。月が明日へ導く。
จะว่าไปหัวปู่นี่ ยาวขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
มันก็นะตอนแรกนะยาวแค่ผมแต่หลังๆมันดันเป็นหัวสักวันเจ้าก็เป็นเหมือนปู่นี่แหละ
ไม่เอา
ตอนต่อไปของนูระหลานจอมภูตฤทธิ์ปีกพิษระบำกลางดงไผ่